มากันที่ทาทายังกันบ้างดีกว่านะคะ คือตอนนี้เนี่ยคนก็เห็นว่าอุ้ยตายแล้วดูมีน้ำมีนวลสวยขึ้นเอ๊ะผอมลงแต่ก็อยากถามเหมือนกันแหละตามสไตล์แต่งแล้วก็ต้องถามว่าเมื่อไหร่จะมีน้อง
ผอม อ่า
มีหรือยังงี้
ตามสูตรใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่า
แต่งงานมาสักพักแล้วนะคะสำหรับนักร้องสาวมหัศจรรย์อมิตาทาทายังกับพี่หมอฉัตรอดุล ล่าสุดก็มีโอกาสได้เจอเจ้าตัว หลายคนก็ทักว่าผอมแล้วก็สวยขึ้น อาจเป็นเพราะแต่งงานมีความรักก็เลยทำให้ดูสวยขึ้นหรือเปล่า
เออ
แต่พอถูกถามเรื่องทายาทเมื่อไหร่จะมีน้องให้ใครหลายคนได้เห็นกันสักที งานนี้เจ้าตัวก็ออกมาบอกว่าตนนั้นยังไม่ท้อง เป็นเพราะอะไรไปฟังเจ้าตัวตอบเองเลยดีกว่าค่ะ
คือเรื่องอย่างเงี้ยนะคะบอกตรงๆเลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่กดดันตัวพี่เอาจริงๆเพราะว่าพี่บอกตรงๆว่าจริงๆแล้วเรื่องอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เขาจะมาบางทีเราก็บอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่อันนี้มันไม่ใช่ว่าอีก3วันเนี่ยจะท้องนะคะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาเราก็ไม่ทราบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวเราเองก็ทำดีที่สุดในด้านของอยากให้มีแบบธรรมชาติบางทีแบบกระเรอเกินเดี๋ยวน้องเขาไม่มาให้นะ ก็เดี๋ยวดูแล้วกันว่ามีหรือเปล่าก็บอกแล้วว่าถ้ามีจะแถลงข่าวทำงานค่ะเดือนนี้ทำงานแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องมีอะไรพิเศษแหละเดี๋ยวก็ขอไปเที่ยวอะไรกันบ้าง
แต่เดี๋ยวมีเรื่อง insight จะเล่าให้ฟัง
ยังไงคะ
คือหลังเวทีเนี่ยนะครับ รู้จักดีเจดาด้าใช่ไหมฮะ
รู้จัก
คือดีเจดาด้าเนี่ยใกล้จะคลอดแล้วอีกไม่กี่วันเนี้ย
คือท้องป่องมากๆอ๋อ
โอ้ยป่องมากป่องมากแล้วก็คุณทาทากับพี่หมอก็เดินคู่ไปหลังเวทีแล้วเสร็จปุ๊บก็เจอด้าก็รู้จักกันแหละแต่ทาทาเนี่ยทักพี่หมอแล้วก็บอกอยากได้อย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะ อันน่า อยากได้อย่างนี้เขาหมายถึงกระเป๋าที่คุณดาด้าถือหรือเปล่า
อยากได้อย่างงี้นี่
เอ อคืออยากมีน้องแล้วว่าอย่างนั้นเถอะ
นะพี่หมอก็
จัดไป